สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ประมาณแล้ว ต้องตั้งต้นใหม่หนึ่ง ดูก่อนพราหมณ์ ภิกษุถึงพร้อมด้วยศีล เข้าถึงปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน ตาตุตฌานอยู่ ชื่อว่า เป็นผู้กำลังบูชายัญและยัญนี้แล ใช้ทรัพย์น้อยกว่า มีการตระเตรียมน้อยกว่า มีผลมากกว่า และมีอานิสงส์มากกว่ายัญเหล่าอื่น ในฌานเหล่านี้ ปฐมฌาน ย่อมให้อายุในพรหมโลกหนึ่งกัป ทุติยฌานแปดกัป ตติยฌานหกสิบสี่กัป จตุตฌาน ห้าร้อยกัป จตุตฌานที่บุคคลเจริญด้วยอำนาจ แห่งสมาบัติ มีอากาอากาสานัญญายตนะ เป็นต้น ย่อมให้อายุยืนยาวตลอด สองหมื่นกัป สี่หมื่นกัป และ แปดหมื่นสี่พันกัป ญาณนั้น พึงทราบว่า เป็นญาณ เพราะสละได้ซึ่งธรรม อันเป็นข้าศึกมีนิวรณ์เป็นต้น พระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด และมีในตัวของพวกเรา ทุกๆคน เป็นธรรมที่สงบละเอียดประณีตลึกซึ้ง เราจะนึกคิดหรือคาดคะเนเอาไม่ได้เลย เพราะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึง ซึ่งเราจะได้ปรับใจที่หยาบให้ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ จนกระทั่ง เข้าถึง แหล่งของสติ แหล่งของปัญญา เราก็ควรรู้เห็นไปตามความเป็นจริง ของธรรมทั้งหลาย วิธีการคือ ต้องทำใจให้หยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น หยุดตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดนิ่ง จะทำให้ชีวิต สุขสดใส ได้เข้าถึงที่พึ่งภายใน คือ พระรัตนตรัย มีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ใน กุณตทันตสูตรว่า ดูก่อนพราหมณ์ ภิกษุ ถึงพร้อมด้วยศีล เข้าถึงปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานอยู่ ชื่อว่าเป็นผู้กำลังบูชายัญ และยัญนี้แล ใช้ทรัพย์น้อยกว่า มีการตระเตรียมน้อยกว่า มีผลมากกว่า และมีอานิสงส์มากกว่ายัญเหล่าอื่น ในฌานเหล่านี้ ปฐมฌานย่อมให้อายุในพรหมโลกหนึ่งกัป ทุติยฌานแปดกัป ตติยฌานหกสิบสี่กัป จตุตถฌานห้าร้อยกัป จตุตถฌานที่บุคคลเจริญด้วยอำนาจแห่งสมาบัติ มีอากาสานัญญายตนะเป็นต้น ย่อมให้อายุยืนยาวตลอด สองหมื่นกัป สี่หมื่นกัป และ แปดหมื่นสี่พันกัป ฌานนั้นพึงรู้ว่า เป็นยัญเพราะสละเสียได้ซึ่ง ธรรมอันเป็นข้าศึกมีนิวรณ์เป็นต้น การบูชายัญในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงว่า ต้องฆ่าสัตว์มาเซ่นไหว้เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าป่า เจ้าเขา แต่เป็นการสั่งสมบุญโดยวิธีสัมมาปฏิบัติ ที่ไม่ขัดกับหลักของเมตตา และดำเนินตามหลักของบุญญกิริยาวัตถุ ในส่วนที่เป็นภาวนานั่นเอง จากเนื้อหาพระบาลีข้างต้นนั้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำพราหมณ์ท่านหนึ่งว่า การทำทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี ถือว่าเป็นการบูชายัญทั้งหมด แต่สู้การบูชายัญที่เกิดจากการบำเพ็ญภาวนาไม่ได้ เพราะภาวนาเป็นเหตุให้ได้ไปบังเกิดในสุคติ และโลกียฌานก็เป็นเหตุให้ไปเกิดในพรหมโลก ซึ่งเป็นที่ปรารถนาของพวกพราหมณ์ทั้งหลาย และถ้าได้โลกุตระฌานก็ยังเป็นเหตุให้หมดกิเลส เป็นพระอรหันต์ได้อีกด้วย เรื่องพรหมโลก มากพอสมควร เราจะได้ทำความรู้จักกับพรหมโลกชั้นต่างๆ พร้อมทั้งสภาพความเป็นอยู่ของเหล่าพรหม ตลอดถึงปฏิทา ที่จะนำไปสู่พรหมโลกและอายุขัยของพรหมโลกเป็นลำดับว่า ต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรบ้าง ถึงจะได้ไปสู่พรหมโลกดังเช่นพวกเทวดา หรือมนุษย์ ผู้มีศรัทธาแก่กล้า หวังจะได้ไปอุบัติในพรหมโลก จะต้องประกอบความเพียรพยายาม บำเพ็ญภาวนา จนกระทั่งได้สำเร็จฌานสมาบัติ ในระดับต่างๆ ครั้นละโลกแล้ว ก็จะได้ไปบังเกิด ในพรหมโลกชั้นต่างๆ ตามกำลังแห่งฌานที่ตนได้บรรลุ ถ้ากำลังแห่งฌานละเอียดประณีตมาก ก็จะไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสูงๆขึ้นไป เหมือนรถที่มีกำลังมาก สามารถนำผู้โดยสารไปส่งได้ไกล และเร็วขึ้นฉะนั้น ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระสารีบุตรเถระ ได้พาพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เที่ยวจาริก ไปยังทักขิณาคีรีชนบท และพักอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งได้มีภิกษุหนุ่ม เดินทางมาจากกรุงราชคฤห์ เข้านมัสการท่านพระสารีบุตร หลังจากทักทายสนทนาปราศัยกันแล้ว พระเถระ ได้ไต่ถาม ถึงข่าวคราวทางเมืองราชคฤห์ว่า พระบรมศาสดา และหมู่ภิกษุสงฆ์สบายดีหรือ ภิกษุหนุ่มได้กราบเรียนท่านว่า ทั้ง พระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์อยู่สำราญดี จากนั้น พระเถระได้ไต่ถามถึงพราหมณ์ที่ท่านคุ้นเคยชื่อธนัญชนี ภิกษุหนุ่มนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จึงกราบเรียนท่านว่าธนัญชนี พราหมณ์ อยู่สุขสบายดี แต่บัดนี้ไม่เหมือนก่อน จากที่เคยเป็นผู้มีศีล เป็นผู้ประพฤติธรรม ก็กลายมาเป็นคนประมาทในชีวิต อาศัยอำนาจหน้าที่ฉ้อราษฎร์บังหลวง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม ส่วนภรรยาซึ่งเป็นคนดีเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา บัดนี้นางเสียชีวิตแล้ว เขาได้มีภรรยาใหม่ แต่ภรรยาใหม่ของพราหมณ์ เป็นหญิงทุศีลไม่ประพฤติธรรม พระสารีบุตรได้ฟังแล้ว พลันเกิดความกรุณาต่อพราหมณ์ผู้หลงผิด ท่านจึงพาภิกษุสงฆ์ออกจากทักขิณาคีรีชนบท เดินทางมุ่งหน้ามายังนครราชคฤห์ เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นยามรุ่งอรุณ ขณะที่พระสารีบุตรกำลังเดินบิณฑบาตโปรดสัตว์ตามสมณวิสัย ธนัญชนีพราหมณ์เห็นพระเถระกำลังเดินมาแต่ไกล พราหมณ์นี้มีความรักเคารพนับถือพระมหาเถระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงรีบเข้าไปกล่าวทักทายด้วยความยินดีปรีดา เสมือนหนึ่งญาติผู้จากไปไกลกลับมาที่บ้าน พระเถระเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงชักชวนพราหมณ์ให้นั่งพักที่โคนร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และได้ถามถึงความไม่ประมาทในการประพฤติธรรมของพราหมณ์ พราหมณ์ได้รับคำถามเช่นนั้นก็รู้สึกละอายใจ กราบเรียนพระเถระตามความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาตนมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน มุ่งหน้าแต่ในการแสวงหาทรัพย์ จึงทำให้ย่อหย่อนในการประพฤติธรรม ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะการครองเรือนเต็มไปด้วยเครื่องกังวลใจ มีธุรกิจมากมายต้องเลี้ยงดูบิดามารดา บุตรภรรยา ต้องเลี้ยงพวกทาสกรรมกร ต้องฝืนใจทำบาปทั้งๆที่มีความละอายต่อบาปอย่างยิ่ง พระเถระมองดูพราหมณ์ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยเมตตา แต่ก็ต้องการจะตักเตือนพราหมณ์ให้ได้สติ จะได้กลับตัวกลับใจมาตั้งมั่นในการทำความดีเหมือนเดิม จึงกล่าวกับพราหมณ์ว่า ท่านพราหมณ์ อาตมาเข้าใจความรู้สึกของท่านดี แต่อาตมามีปัญหาอยากจะถามท่าน ให้ท่านช่วยตอบสักหน่อย พราหมณ์ มีพราหมณ์บุคคลหนึ่ง ประกอบอกุศล ประพฤติทุจริต เพียงเพื่อประสงค์ จะเลี้ยงดูบิดามารดา เลี้ยงดูบุตรภรรยา ต้องการทำสงเคราะห์ให้แก่ญาติสายโลหิต ต่อมาเมื่อเขาตายแล้ว ถูกนายนิรยบาล ฉุดคร่าโยนลงไปยังมหานรก อันน่าสะพรึงกลัว อย่างยิ่ง เขาจึงอ้อนวอนต่อยมบาลว่า การที่ข้าพเจ้ามีความประมาท ประพฤติอกุศลธรรม ประกอบทุจริตกรรม ก็เพราะข้าพเจ้า มีความต้องการจะได้ทรัพย์ มาบำรุง เลี้ยงบิดามารดา เลี้ยงดูบุตรภรรยา ต้องสงเคราะห์ ให้แก่ญาติสายโลหิต ต้องทำบุญส่งไปให้แก่ บุรเปรตชน ต้องบวงสรวงแก่เทวดา ต้องทำกิจให้แก่องค์ พระราชาธิบดี ฉะนั้นขอท่านนายนิรยบาล ได้โปรดเมตตากรุณา ต่อข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้ฉุดคร่า ข้าพเจ้าลงไปในมหานรกเลย หรือบิดามารดาของเขาผู้นั้น เมื่อเห็นว่าบุตรสุดที่รักกำลังถูกนำไปไต่สวนในยมโลก และต้องเสวยวิบากกรรมในมหานรก จะพึงเข้าไปอ้อนวอนต่อนายนิรยบาลว่า ขอท่านนายนิรยบาลได้โปรดเมตตาบุตรของข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้ฉุดคร่าเขาลงไปในมหานรก ดูก่อนพราหมณ์ นายนิรยบาล จะเกิดจิตเมตตายินยอมตามคำอ้อนวอนขอร้องนั้นหรือ ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ นายนิรยบาล ยังคงทำตามหน้าที่ของตน ถึงแม้บุคคลทั้งสองฝ่าย จะร้องไห้คร่ำครวญ จนน้ำตาไหลเป็นสายเลือด แต่นายนิรยบาลก็ไม่ยินยอม และยอมย่อมฉุดคร่า เขาลงไปในมหานรกตามเดิม เขาย่อมได้เสวยวิบากกรรม อันทุกข์ทรมาน ที่ตนได้กระทำไว้ สิ้นกาลนาน พราหมณ์ได้ฟังพระเถระ ผู้เป็นยอดกัลยาณมิตรแล้ว ก็ได้สติหันมา ปฏิญญา ตั้งมั่นอยู่ในการทำความดีอีกครั้ง และท่านธนัญชานีพราหมณ์ผู้นี้เป็นผู้สืบเชื้อ มาจากตระกูลของพราหมณ์ ซึ่งจะมีความเชื่อว่า ตนเองเป็นเชื้อสายมาจากพระพรหมเพราะฉะนั้น ท่านจึงได้รับการปลูกฝัง ให้มีความเลื่อมใสในพระพรหม และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระเถระ รู้จริตอัธยาศัยของพวกพราหมณ์เป็นอย่างดี เพราะตัวท่าน ก็เคยเป็นพราหมณ์มาก่อน จึงกล่าวสอนปฏิทาข้อปฏิบัติ ให้ถึงพรหมโลกแก่พราหมณ์ พวกเราทุกคนอย่าได้ประมาทในชีวิต เราต้องทำมาหากิน อะไรที่เป็นสัมมาชีวะ ก็ทำไปเถอะ แต่ต้องประพฤติธรรมไปด้วย โดยปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมบถสิบประการ สร้างบารมี ของเราไปด้วย ตราบใดที่เรา ยังมีลมหายใจอยู่ ต้องเร่งสร้างบารมีกันต่อไป เพราะเวลาในโลกนี้มีอยู่จำกัด ให้ทุ่มเทกันให้เต็มที่ และฝึกใจให้หยุดนิ่ง เรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกในตัวกันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ